สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ แท่นตัดองศานะครับ แบบไร้สาย ยี่ห้อ makita รุ่น DLS714Z สินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่แบบใช้แบตเตอรี่แบบไร้สายนะครับ ขนาดแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับคือ 18 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ จะรวมเป็น 36 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ขนาดใบตัดนะครับจะเป็นขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ 190 มิล โอเค สินค้านะครับตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีใบตัดติดมาในเครื่อง 1 ใบนะครับ เป็นขนาด 7 นิ้ว 24 ฟันนะครับ 1 ใบ ตัวขาเหล็กนะครับ 1 คู่ ตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับ ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ อันนี้สเปคของเครื่องนะครับ DLS714 36 โวลต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 5,700 รอบต่อนาที ด้านบนตรงนี้นะครับจะบอกแบตเตอรี่นะครับของแบตเตอรี่นะครับ พลังงานแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็น ตัวต่อสำหรับไอสายดูดฝุ่นนะครับ มอเตอร์เป็นแบบ brushless นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน สามารถปรับองศาตรงนี้ได้นะครับ 45 องศา แล้วก็ปรับเอียงตรงนี้ได้ 45 องศานะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off ตัวนี้เป็นไก safety นะครับ ต้องกด ตัวบนก่อนนะครับ ถึงจะกดสวิตช์ลงได้ ถ้าไม่กดก็กดไม่ได้ ต้องกดตัวบน ถึงจะกดสวิตช์ได้ ด้านข้างนะครับจะมีตัวปลดล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อ เวลา safety อันที่2นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะกดแท่นลงไม่ได้ ดันออก แท่นก็สามารถกดลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีกาดบางใบมานะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถ ตั้งการตัดได้นะครับโดยการใช้ตรงนี้นะครับปิดลงไปแล้วก็ตัวนี้ล็อกนะครับ เดี๋ยวลองสับลงให้ดูคร่าวๆก่อน มันก็จะ กำหนดระยะตัดได้ เดี๋ยวลองหมุน หมุนแท่นดูนี่ครับแท่นสามารถปรับ เอียงองศา โอเค เดี๋ยวเอาแท่นนี้ออกก่อน ตัวนี้ออก แล้วก็สามารถปรับองศาอีก ปรับองศา เนี่ยครับสามารถยังตัดได้ เดี๋ยวเองรอบหนึ่ง ครับ โอเค เดี๋ยวล็อกไปแล้วก็แท่นสามารถโยกไปมาได้นะครับตัวนี้เป็นแบบสไลด์ นะครับ แล้วก็สไลด์ด้านล่างได้อีกนะครับ ไม่ต้องล็อกก่อนเดี๋ยวสไลด์ให้ดูเลย เนี่ยครับ สไลด์ได้2 step มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเครื่องกันนะครับ ด้านนี้จะใส่แบตเตอรี่ของเครื่อง ใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับตัวนี้18โวลต์ เดี๋ยวสไลด์แท่นไปมา ตอนติดสามารถสไลด์แท่นไปมาได้ สไลด์ไปมา นะครับเราสามารถตัดสไลด์ไปมาได้ โอเคเดี๋ยวปล่อยมือหน่อย ปล่อยมือครับเครื่องก็จะหยุดเลยนะครับ เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งฟังเสียงรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลองไม่กดไกสวิตช์สิไม่ต้องกดไกสวิตช์ safety เนี่ยครับก็จะเครื่องจะไม่ติดนะครับแล้วกด safety switch เครื่องก็จะติดนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคครับลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ
คุยกัน